สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะผมได้โรบินรานีนะสองห้าใครที่เป็น big fan โรบินรานีสองห้าตัวสวยนะ ลานสตาร์ทเบาด้วยนะ บี อาร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เอช ขีด สอง เอ ยู นะฮะ รานี สวย สามพันแปด นะพี่ ดูสติกเกอร์ก่อน เห็นไหม อันนี้หางนะ นี่หางนะ ดูหัว ลานสตาร์ทเบาด้วย น้ำหนักสี่โลนิดเดียวเองฮะคุณผู้ชมครับ นี่ลานสตาร์ทใหญ่เงี้ยมันจะดึงเบา น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบามาก อันนี้คนห้าสิบสี่กำลังยกอยู่ หูอะไรมาติดอยู่ในนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนเศษใบไม้หลุดติดอยู่ อ่ะ ตัวนี้ก็ รุ่นเนี้ยต่างกับรุ่น มันจะมีสองแบบนะพี่น้องฮะ รุ่นเนี้ยมันจะกดน้ำมันแยกข้างล่าง ปกติเลย นี่ แต่อีกรุ่นหนึ่งคือมันจะแยกตรงเนี้ย ถ้าเกิดลักษณะแยกข้างข้างล่างเงี้ย สามารถใส่คอตั้งได้ อันนี้ก็ใส่ได้ครับ มันมันไม่หกครับ เห็นไหม น้ำมันมีอยู่ ขาย สามพันแปดร้อย รวมส่งนะคุณผู้ชมนะ ใครที่ชอบโรบินสวยๆอะครับ ผมว่าตัวนี้ไม่ไม่พลาด มีที่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นมือเร่งใส่ของโบอิงให้ ซึ่งเป็นสไตล์ของโรบินอยู่ละ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูไปครับ อ้าว ติดง่ายไปวะอ่ารอน้ำมันก่อน รอน้ำมันแป๊บหนึ่งไปล้างน้ำมาเมื่อกี้ อ่าดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน อ่า สตาร์ทใหม่ทีนี้ ลากออกเบาๆ อ่า นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ และรุ่นนี้เป็นโช้คออโต้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะ เดี๋ยวรอรอน้ำมันนิดนึงอ่า นี่สำหรับใครที่เป็น big fan ของโรบินลานีนะฮะ สภาพสวยมากเลยตัวเนี้ย น่าจะเกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยฮะ อ่ะ สามพันแปดร้อย รวมส่งครับพี่น้องครับ ของแถมครบมีประกันให้สี่เดือน สวัสดีครับ